สวัสดีน้องเอ็ม
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลหลับยัง ฮัลโหล
ไก่อะค่ะ
<laughs> เออเรื่องเรื่องแรกเรื่องที่สองที่สามยาวทุกเรื่องเลย นะ เออแล้ว
โอ้ยยาวเรื่องจริงๆ
อ้าว
ขอโทษค่ะหาว
<laughs> อ่ะเฮ้ยทีแรก เอ็ม เอ็มบอกว่าชื่อเรื่องลืมตาดูโลกตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นเรื่องใหม่เลยเพราะอะไรถึงเปลี่ยนแล้วก็ เห็นมี บอกว่าเรื่องนี้ ไม่อยากเล่าอีกแล้วเพราะว่าอะไร เออ
มันไม่ใช่ไม่อยากเล่าอีกแล้วคือหนูกะหนูพูดได้ใช่ปะ
อืม
คือหนูหนูปฏิญาณกับไม่ใช่ปฏิญาณกับตัวเองหรอกคือพูดว่าหนูอะจะจะเลิกเล่าแล้วอ่ะมัน มันเจอเหตุการณ์แบบแปลกๆจน มันมันมันไม่ทำให้ไม่อยากเล่าแล้วดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งผีตามทั้งฝันแปลกๆทั้งผีมาเคาะ
อืม หมายถึง หมายถึงหมายถึงว่าเราเล่าเรื่องผี
ค่ะ
เรื่องเรื่องอื่นๆเดี๋ยวไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้ใช่ไหม หรือยังไง
มันเพิ่งมาเป็นเมื่อตอนที่กลับมาอยู่ที่บ้านแม่แล้วเล่าเล่าล่าสุดเนี่ยของโกไทม์
อืม
เรื่องเรื่องเนี้ยเรื่องไอ้ไม่เอาอยากมีเพื่อนเนี่ยค่ะ แล้วคือในรายการอะถ้ามีมีคนได้ฟังอะนะคือมันจะมีเสียงแทรกเข้ามา
อ๋อ
คือหลังจากนั้นน่ะ
เอ้ย เอ้ย
หนู หลังจากที่หนูเล่าเสร็จปุ๊บหนูก็แบบไปอาบน้ำไปอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือแบบ ก่อนที่จะลงไปอาบน้ำมันมีเสียงแบบคนมาเคาะรอบบ้านเลยพี่เป้
เอ็ม บิวปะเนี่ย
จริงจริงแล้วไม่ได้บิวไม่ไม่ได้ไม่ได้สตอด้วยค่ะคือแบบมันมันหนักหนาเกินไปแล้วไงคือหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอเหตุการณ์เนี้ยหนูก็เล่าแชร์ให้กับพวกพี่เอ๋พี่ปาพี่อะไรฟังพี่ปะพี่เอ๋เขาก็แบบเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ย
ครับ เออ
ก็เนี่ยแหละหนูก็บอกกับพี่เอ๋ว่าเออหนูจะไม่เล่าแล้วนะพี่หนูแบบไม่ไหวว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
แล้วก็เนี่ยก่อนที่เมื่อวานที่พี่เป้ทักมาหาหนูใช่ปะ
เออ
เออหนูก็พี่เป้บอกว่า วันนี้หรือเมื่อวานวะหนูจำไม่ได้ปะ
เมื่อวานเมื่อวาน
เออนั่นแหละ น่าน่าเมื่อวานนั่นแหละคือแบบ มันมันมีเหตุการณ์มีไออองอะมาเข้าฝัน แต่ตอนแรกหนูไม่รู้นะว่าเป็นไออองคือเป็นผู้หญิงใส่ชุดคลุมท้องยืนหันหลังให้หนู
อืม ครับ
แล้วก็แบบ เหมือนภาพมามันค่อยๆถอยถอยถอยไออองอะมาค่อยๆชิดหนูชิดหนูมาเรื่อยๆอะนะจนพอมาแบบ
อืม
ชิดกันเลยอะไออองอะคือมันไม่ได้หันมาทั้งตัวมันหันมาแค่หัวหมุนแค่หัวมาแล้วก็หันมาแบบยิ้มให้อย่างเงี้ยซึ่งหนูไม่รู้ว่ามันมันต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยอะไรเงี้ยแล้วหนูแบบก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
โอ้ย เฮ้ย
แล้วเมื่อตอนเย็นเนี้ย
ครับ
ค่ะ
คือหมายถึงว่า เรื่องคนไออ่าชื่อไออองอะไรของของเอ็มเนี่ยคือหมายถึงว่าเขาอยู่ในเรื่องลืมตาดูโลกใช่ไหม
อ่าใช่มันมันเป็นมันเป็นมันเป็นศพมันที่มันตายแหละในเรื่องอะ
เออ โอ้โหเฮ้ย
ถ้าใครเคยได้ฟังหนูในโกดไทม์อะนะ มันเป็นเจ้าของเรื่อง
คืนนี้ ไม่ใช่เรื่องนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่คือหนูยังหนูเล่าไม่หมดไอ้เมื่อตอนตอนเย็นอะคือ
เออ อ๋อ
ทุกวันน่ะหนูจะต้องถูบ้านกวาดบ้าน
ครับ
แล้วแบบจะต้องขึ้นมาข้างบนบ้านบ้านจะเป็นสองชั้นไงข้างบนเป็นบ้านไม้ข้างล่างเป็นบ้านปูน
อืม
ในช่วงที่เดินขึ้นมาพอโผล่พ้นแบบบันไดที่จะต้องเห็นตัวบ้านอะหนูเห็นเป็นผู้หญิงเว้ยพี่เป้
อืม
ผู้หญิงแบบ คล้ายๆผู้หญิงโบราณหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจเพราะว่าหนูเห็นแวบนึงปุ๊บหนูก็หุบหน้าลงไปเลยอะเพราะความที่มันตกใจไงเห็นเป็นที่เห็นนะคือเป็นอ่าสีดำเลยใส่เสื้อผ้าสีดำแล้วเป็นแขนกระบอกแล้วก็เป็นผ้าถุง
อืม โอ้ย
แต่คือแบบเหมือนเหมือนที่หนูโผล่ขึ้นไปหนูเห็นแค่ประมาณคอยังไม่เห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่รู้คือก็ผมผมนางก็ยาวแหละหนูก็แบบรีบฟุบลงมาคือ
อืม
ก็แจกแบบ ทำใจอะต้องขึ้นมาถูบ้านไง
เอ็ม
ก็แบบขนลุกตลอดเลยแล้วก็โทรหาพี่เอด้วยให้พี่เอแบบ
เฮ้ย
อยู่เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยคือมันอึดอัดอ่ะ
พี่ พี่ว่า เอ็มเข้าเรื่องเลยดีกว่ารู้สึกว่า พี่เริ่มกลัวแล้ววะ <laughs> เริ่ม คือพี่อยู่ห้องคนเดียวด้วยตอนเนี้ยอืม
เออหนูก็จะบอก หนูจะบอกพี่เป้แหละแล้วก็บอกกับทุกคนด้วยบอกกับพี่เอด้วยว่าหนูจะไม่เล่าแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว
สุ โอ้ย
เหนื่อยอะพวกผีๆเหลือเกิน
อืมไม่ถึงว่าเลิก เลิกจะเลิกเล่าเลยเหรอ
ใช่ไม่เอาแล้วอ่ะไม่ไม่ชอบให้แบบมันมารังควานอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูเป็นคนปากเสียด้วยไง
เฮ้ยแล้ววันนี้ เตรียมใจเฮ้ยเต็มใจหรือเปล่าเนี่ย
ได้ได้ได้แต่หนูก็จะเอาเอาที่พี่เอ๋แกแนะนำว่าเออก็ลองพูดไปดิว่าเออเนี่ยขอเล่าหน่อยมันเป็นอะไรก็ไม่ได้เอาเรื่องไปทำอะไรเสียหายอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะโอเค
คือหนูก็ไม่รู้ไงว่าที่เขามามันต้องการอะไร
เออ งั้น วันนี้ชื่อเรื่องว่า
ไม่เอาอยากมีเพื่อน
ไม่เอา โอเคงั้น พร้อมแล้วเอ็ม ลุยเลย
โอเคค่ะ ก็เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดมาราวๆประมาณสิบสามปี
ครับ
ตอนนั้นน่ะหนูเป็นผู้ช่วยหนูเรียนผู้ช่วยพยาบาลอยู่แถวแถวลาดพร้าว
อืม
ขอไม่ขอไม่เอ่ยซอยแล้วกันนะคะ
ครับ
ทางโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีที่พักอะจัดไว้ให้จะเป็นที่พักของเด็กคล้ายๆเด็กหอในอะค่ะ
อืม
ตึกที่พวกหนูพักเนี่ยมันเขาซื้อไว้เป็นตึกอะแต่ว่าเขาซื้อไว้แค่สองชั้นจะมีชั้นสองกับชั้นล่างสุดที่เขาซื้อไว้ให้พวกหนูพักนะคะ
อืม
ทุกๆวันเนี่ยหลังเรียนเสร็จอะพวกหนูก็จะไปหาก๋วยเตี๋ยวหาโจ๊กหาอะไรกินอะณตอนนั้นอะมันจะเป็นอ่าเขาเรียกโจ๊กโจ๊กบางกอกที่แบบเด็ดๆดังๆเลยนะคะ
อืม
วันนั้นเนี่ยหนูก็เดินไปกินไปหาของกินกันระหว่างที่เดินไปเนี่ยก็เห็นเด็กผู้หญิงเขานั่งก้มหน้าก้มตาอยู่หน้าบ้านหลังนึง
เออ
นะคะด้วยความที่แบบมันมืดแล้วอ่ะหนูกับเพื่อนคือหนูเดินไปกับเพื่อนอีกสองคนทั้งหมดเป็นสามคน
ครับ
ก็ตัดสินใจเนี่ยเดินเข้าไปถามว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมมามาทำไมไม่เข้าบ้าน
อืม
น้องก็ตอบว่าหนูเข้าบ้านไม่ได้หนูก็งงอ่ะทำไมเข้าบ้านไม่ได้บ้านตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยถามต่อไปว่าอ้าวแล้วพ่อแม่ไปไหนล่ะน้องก็ไม่ตอบค่ะพี่เป้ได้แต่แบบก้มหน้าก้มตาอยู่
อืม ครับ
แล้วจู่ๆน้องก็พูดขึ้นมาว่าพวกพี่ไปกินข้าวกันเถอะไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอก
อืม
หนูก็งงเลยอ่ะรู้ได้ไงว่าเราจะไปกินข้าวอะไรเงี้ยแต่หนูก็ไม่ได้อะไรนะ
เออ อืม
ก็ระหว่างที่เดินกันไปอ่ะก็บอกก็บอกก็คุยกับเพื่อนนะคะว่าเออเดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วซื้อโจ๊กมาเผื่อน้องด้วยดีกว่าดีกว่าเผื่อน้องหิวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
พอขากลับมาเนี่ยก็ซื้อโจ๊กมาให้น้องถุงนึงแต่คือตอนกลับมาเนี่ยไม่เจอน้องแล้วหนูก็เลยเอาไอ้โจ๊กเนี่ยไปแขวนไว้ที่รั้วไอ้หน้าบ้านหลังนั้นนะคะที่น้องเขานั่งอยู่
อืม อืม ครับ
หนูก็คิดว่าน้องอ่ะคงเข้าบ้านได้แล้วอะไรคงจะไม่ไม่ได้อะไรแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อือ ๆ
วันถัดมาเวลาเดิมๆค่ะพี่เป้
อืม
ไอ้ที่หนูต้องไปกินอะไรกันเนี่ยระหว่างที่กำลังเดินเดินอยู่นะคะ
ครับ
จู่ๆเนี่ยก็มีป้ากับลุงเนี่ยเขาทักเรียกพวกหนูหนูหนูป้าขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหม
เออ
หนูก็ตอบไปว่าได้ค่ะมีอะไรคะ
อืม
เมื่อคืนน่ะหนูคุยกับเด็กผู้หญิงลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใช่ไหม
อืม
หนูก็ตอบไปว่าใช่ค่ะป้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ
คือลักษณะของน้องเนี่ยหนูหนูหนูขออนุญาตบอกก่อนนะคะ
อืม
ก็คือเป็นเด็กนักเรียนนะคะผมสั้นเท่าติ่งหูอ่ะ
อือ ๆ
อ่านึกภาพออกใช่ปะ
ครับ
แล้วก็ใส่ใส่เสื้อสีขาวนะเสื้อยืดสีขาวแล้วก็ใส่กระโปรงกระโปรงนักเรียนเหมือนแบบเป็นเป็นครึ่งท่อนอะข้างล่างเป็นนักเรียนอะไรแต่ข้างบนใส่เสื้อยืดธรรมดา
อืม อืม
ค่ะแล้วจู่ๆเนี่ยคือป้ากับลุงอ่ะแกก็ทำหน้าแบบตกใจทำหน้าเหวอแล้วก็พูดว่าไม่มีอะไรเลยลูกไปเถอะป้าไม่กลัวแล้วจ้ะ
อ้าว
หนูก็แบบ
ทิ้ง
ทางด้วยความที่แบบหนูก็งงเออเหมือนเหมือนทิ้งอะไรไปสักอย่างแล้วหนูก็แบบ
เออ ทิ้งระเบิดให้เรา เออ
หนูก็หันไปมองใช่หนูก็หันไปมองบ้านหลังนั้นด้วยนะที่ที่เด็กคนนั้นอ่ะเขาเขาเคยมานั่งอยู่เมื่อคืนแต่วันนี้คือหนูก็ไม่เจอน้องนะคะ
ครับ อืม
พวกเราเนี่ยก็ไปหาอะไรกินกันตามปกติตกดึกก็แยกย้ายกันเข้านอน
อืม
เตียงที่พวกหนูนอนเนี่ยมันจะมันจะเป็นเหมือนเตียงสองชั้นอะที่เป้เคยอยู่หอพักปะ
อืม ครับ นึกภาพออกเลยครับ เตียงสองชั้นสามชั้น
อ่านั่นแหละมันจะเป็นเตียงสองชั้นตาม
ครับ
อ่าค่ะนั่นแหละมันจะมีทั้งหมดเก้าเตียง
อืม
ไอ้เตียงหนูเนี่ยจะเลือกจะเลือกเตียงที่มันชิดกำแพงเพราะว่ามัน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 ไม่ค่อยเคว้งคว้างอะค่ะ
<chuckles> เออ
แต่แต่ว่า
หามุม หามุมครับ
ทั้งหมดเก้าเตียงเนี่ยไม่ ใช่มันไม่ได้นอนกันครบทุกเตียงนะจะมีนอนกันแค่หกคนก็คือสามเตียง
อืม
ค่ะก็นอนหลับกันไปอะค่ะ ไอ้ช่วงที่หนูหลับไปเนี่ยหนูจำได้เลยว่าหนูฝันฝันเห็นเด็กคนนี้เลยมาขย่มเตียงที่เก้า
อืม
ไอ้เตียงที่เก้าเนี่ยมันจะอยู่
ครับ
ท้ายท้ายห้องเลยค่ะอยู่อยู่เดียวๆเลยท้ายห้องมันจะอยู่ติดกับห้องน้ำซึ่งพื้นที่มันก็จะจะน้อยหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เสียงขย่มเนี่ยมันทำให้หนูอะตกใจตื่น
อืม
ที่น้องขย่มในฝันนะนะ
อืม
หนูก็เลยมองไปที่เตียงที่เก้าคือตื่นหนูตื่นมาแล้วนะหนูก็เลยลุกขึ้นไปมองเตียงที่เก้า อืมไอ้สิ่งที่หนูเห็นอะคือมันเหมือนมีคนอะ
อืม
ไปไปขยขยับเตียงอะค่ะพี่เป้เตียงมันจะโยกเบาๆอะเหมือนขย่มแรงๆไปแล้วแล้วแบบไอ้คนที่มันขย่มมาแล้วมันหายไปอะไรเงี้ยเตียงมันก็จะแบบ
ครับ เออ เออ
โยกเบาๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
หนูก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว
อืม
ทำไมตื่นจากฝันแล้วมันมันมาเห็นสิ่งสิ่งนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อือ ๆ
แต่ก็ไม่ได้อะไรนะก็เก็บความสงสัยไว้ เช้ามาก็เดินไปเรียนตามปกติ ก็เห็น หนูก็เห็นนะก็ก็คือตามปกติอ่ะเขาก็จะมาใส่บาตรทำบุญอะไรกันนะคะ
ครับ
พอเดินเดินไปอ่ะคือพวกหนูอ่ะจะต้องเดินเข้าแถวกันเป็นแบบระเบียบเรียบร้อย
อืม
ก่อนที่จะเข้าเรียนอ่ะนะคะ ก็พอถึงพอถึงจุดที่หนูเนี่ยต้องเดินผ่านพระท่านที่กำลังแบบใส่บาตรกันอยู่นะคะรับบาตรกันอยู่เนี่ย
อืม
ช่วงที่หนูเดินไปถึงท่านเนี่ยท่านก็เอ่ยขึ้นมาเลยนะ ลูกเอ้ย
อืม
ตามเขาได้นะแต่อย่าไปทำบาปกับใครนะ
เออ เออ
หนูก็เหวอดิพี่เป้เอ้ากูไปตามใครวะอะไรเงี้ย
เหวอะเหวอครับ ครับ เออ
เออเพื่อนก็แบบพากันงงอ่ะเออพระท่านคุยกับใครแต่หนูก็แบบเออไม่คงไม่มีอะไรหรอกก็เดินไปเรียนตามปกติ พอถึงเวลาเลิกเรียนเสร็จนะคะพอถึงเวลานอนคืนนั้นน่ะไม่รู้เป็นอะไรคือหนูไม่อยากนอนอยากออกไปนั่งเล่นหน้าหอพัก
อืม ครับ
ก็เลยลุกเดินขึ้นไปที่หน้าหอ ก็ไปนั่งอยู่กับหมาตัวนึงไอ้หมาตัวเนี้ยมันจะเป็นหมาประจำหอพักเนี้ยค่ะ
อืม
ก็ไปนั่งอยู่พักใหญ่ๆจู่ๆเนี่ยหมาไอ้ตัวเนี้ยมันก็เห่าเห่าบางอย่างที่เดินตะคุ่มตะคุ่มมา
อืม
จนเดินมาใกล้ๆหนูเนี่ยหนูก็เห็นแล้วละหนูก็เห็นแล้วแหละว่ามันเป็นเด็กคนนั้นกำลังเดินตรงมาหาหนู
อืม ๆ ครับ
พอหนูเห็นเนี่ยหนูก็เอ่ยปากชวนมานั่งด้วยกัน
เออ
น้องๆมานั่งข้างๆดิมานั่งด้วยกันดีอะไรเงี้ย
อืม
ก็คุยกันสัพเพเหระระหว่างที่คุยกันนะคะพี่เป้ ไอหมาตัวเนี้ยมันก็จะเห่าคือเห่าไม่หยุดเลยอะ
อืม
เห่าจนคนในละแวกนั้นน่ะ ที่เขายังไม่นอนอะเขาออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นมีโจรมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อา ครับ
แล้วหนูเนี่ยก็ดันไปสังเกตเห็น ว่าช่วงที่หนูคุยกับน้องเนี่ยมันมีคนจากบ้านตรงข้ามอะค่ะเยื้องๆกันอะเขาซุบซิบซุบซิบกันแปลกๆจากนั้นเนี่ยเด็กคนนั้นอะเขาก็เอ่ยถามหนูนะ
อืม
พี่พี่
อืม
หนูขอนอนหนูขอนอนกับพี่ได้ไหม
เออ
หนูเข้าบ้านไม่ได้
เออ
คือต้องบอกก่อนว่าเด็กคนเนี้ยเป็นคนที่พูดจาแบบไม่มีหางเสียงพี่เป้จะพูดห้วนๆเลย
อืม
ค่ะหนูก็ตอบไปว่า คงไม่ได้หรอกหนูเพราะว่าที่หอพักเนี่ยมันเป็นหอพักของโรงเรียนเขาห้ามคนนอกเข้าไป
อืม ครับ
น้องน้องก็ตอบกลับมาแบบมันทำมันทำให้หนูขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลยไอ้คำที่น้องแบบตอบหนูกลับมานะ
ยัง ยังไงอะ
น้องตอบมาว่า หรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
แบบเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็ม
หรอยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันมัน มันมันเหมือนกับกระตุกกระตุกกระตุกพี่เลยตกใจ เขาตอบมาว่าไงนะ
ตอบมาว่าหรอ
เออ
หรอยาวๆอ่ะพี่เป้
ครับ อืม
หรอเหมือนแบบ มึงโกหกกูอะไรเงี้ยประมาณนั้น
เออเออ
ค่ะก็จนถึงเวลาที่มันแบบมันดึกแล้วอ่ะมันต้องแยกย้ายกันไปนอนแล้วอ่ะหนูก็เลยบอกกับน้องไปว่า กลับบ้านเถอะอย่าทิฐิกับพ่อแม่เลยทะเลาะกับเขาก็อย่าคิดหนีออกจากบ้านอีกอะไรเงี้ยคืออันนี้มันเป็นสิ่งที่หนูเดา
เออ อืม ครับครับ
เดาแหละว่าที่น้องมาเดินเตะๆอยู่แบบเนี้ยคือไม่ยอมเข้าบ้านน่าจะเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่า
อืม
อืมก็เลยแบบแยกย้ายกันกลับ
ครับ
เช้าเช้าของอีกวันเนี่ยค่ะก่อนที่แบบหนูจะไปเรียนอะไรเงี้ยหนูก็ เป็นคนที่แบบ เร็วคือแบบตื่นเร็วกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยก็จะมานั่งรอเพื่อนๆที่มันยังไม่เสร็จเพราะมันต้องเข้าแถวอย่างที่หนูบอกอะค่ะ
อืมอืม ครับ
มันก็มีแบบ ตอนที่นั่งรอเพื่อนนะก็มีพี่ผู้ชายอ่ะเขาเดินมาหาหนูพร้อมกับยิงคำถามว่า น้องๆเมื่อคืนน้องนั่งคุยกับเด็กผู้หญิงลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใช่ไหม
อืม
ซึ่งแบบยิงคำถามมาแบบเดียวกับลุงกับป้าคนนั้นเลย
ครับ
หนูก็ตอบไปว่าใช่ค่ะพี่มีอะไรวะคะ
อืม อืม
มีดิน้องคนนั้นน่ะเขาตายไปเมื่อสามสี่เดือนที่แล้วโดนฆ่าข่มขืนตายท้ายซอยเนี่ย
<chuckles> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็ม
หนูก็เออ
น้องน้องน้องคนนั้นอายุเท่าไหร่อะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่
หนูไม่รู้หนูไม่รู้เลย
ประมาณประมาณประมาณ
แต่ที่รู้ว่าน่าจะประมาณมหนึ่งมสอง
โอ้โหเขาเริ่มเป็นสาวแล้วนะมหนึ่งมสองอืมอืมครับ
ประมาณนั้น
สิบ
แต่น้องไม่ได้ตัวน้องไม่ได้ตัวใหญ่นะไม่ได้ตัวสูงอะไรคือเหมือนถ้าที่ไม่งั้นหนูจะเรียกน้องเด็กอะเพราะว่ามันลักษณะแบบ
สิบสามสิบสี่สิบห้าเนี่ยประมาณเนี้ยอ่าครับ
เออแต่คือการคุยคือแบบน้องแบบ เหมือนคนโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมครับต่อต่อเอ็ม
อือฮึถึงไหนแล้วล่ะ
ถึงตอนที่รู้ว่าน้องคนนั้นน่ะเขาถูกฆ่าและข่มขืนเออ
เออตาย อ่ะ ค่ะเออหลังจากนั้นคือหนูก็สตันสตันไปเลยอะแป๊บหนึ่งพอได้สติก็พูดกับพี่ผู้ชายคนนั้นไปว่าเออพี่ขอบคุณมากค่ะที่มาบอกอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก่อนที่นางจะเดินกลับไปนะคะนางยังไม่ยังไม่วายยังทิ้งท้ายไว้ให้หนูอีกว่า
ว่า
ไอ้ ตายไปแล้วไอ้ตอนตายใหม่ๆเนี่ยก็เฮี้ยนพอแล้ว
เออ เออ
นี่ยังไม่ไปผุดไปเกิดอีกหรือก่อนหน้านี้ก็ตามเหมือนตามไปเอาชีวิตคนที่ข่มขืนน้องอะค่ะ
อืม โอ
มาแล้วด้วย
้ยเออ
นั่นแหละพูดไปนางก็พางเดินกลับบ้านของนางไปอะคือวันนั้นทั้งวันพี่เป้หนูแบบไม่เป็นอันเรียนเลยแล้วแล้วจู่ๆเนี่ยอาการปวดไมเกรนอะมันก็กำเริบขึ้นมาหนูก็เลยแบบ
ครับ อืม อืม ครับ
ขออนุญาตอาจารย์อะเขามาพักที่หอ
อืม
คือหนูต้องกลับมาพักคนเดียวอะนะคือก็คือเดินจนมาถึงหน้าหออะ
อืม
ก็เจอไอ้ไอ้เจ้าหมาหมาเจ้าของหอเนี่ย มันคือปกติแล้วเนี่ยมันเห็นหนูมันก็จะกระดิกหางเพราะว่ามันคุ้นกันแล้วไง
ครับ
แต่อันเนี้ยที่หนูเดินกลับไปอ่ะ มันเห็นหนูปุ๊บมันเห่าเลยพี่เป้
เออ
หนูก็เริ่มแบบขนลุกแล้วแล้วก็แบบกล้าๆกลัวๆเดินเข้าห้องเพื่อไปนอน พอถึงเตียงก็ล้มตัวนอนเลยค่ะยังไม่ทันจะหลับตาเลย
อืม
มีเสียงพูดขึ้นมาเลยพี่พี่เป็นอะไรอะทำไมมานอนคนเดียว
ว่า เออ
หนูก็ตกใจสุดขีดเพราะว่าในห้องนั้นมันมีหนูแค่คนเดียว
อืม
แต่เสียงนั้นอะมันไม่ใช่เสียงใครเลยพี่เป้มันเป็นเสียงของเด็กคนนั้นที่หนูแบบคุ้นเคย
อืม ใช่
หนูก็แบบมองหาต้นเสียงแล้วคล้ายๆต้นเสียงอะมันอยู่ด้านบนหนูอยู่เตียงชั้นบนของหนูอะ
ครับ อืม อืมอือ อืม
แต่หนูหนูไม่ได้ตอบนะไม่ได้ตอบกลับไปว่าเออไม่ได้โต้ตอบกลับไปอะเลือกที่จะเงียบ
ครับ เออ
อืมนั่นแหละค่ะแป๊บเดียวเท่านั้นพี่เป้น้องอะโผล่มาจากเตียงชั้นบนอะโผล่หน้าออกมาแล้วก็พูดว่านี่ทำไมทำไมไม่คุยกับหนูเดี๋ยวจับหักคอซะดีไหม
เฮ้ย เฮ้ย โคตรโหดอะ เออ
นั่นแหละ ค่ะแล้วส่วนตัวส่วนตัวเนี่ยมันคล้ายๆกับอาการโดนผีอำอ่ะ
ครับ
มันขยับไม่ได้
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรอ่ะมาจับที่ข้อเท้าหนูอะค่ะหนูก็พยายามสะบัดพยายามดิ้นนะแล้วก็พูดออกไปว่า
อืม
ให้น้องหยุดทำบาป
อืม
ไม่อยากไปเกิดหรอเดี๋ยวพี่ทำบุญไปให้
อืม
น้องตอบมาทันควันเลยพี่เป้
ว่า
ไม่รับหนูไม่เอาบุญหนูเหงาหนูแค่อยากคุยกับพี่
โอ้โฮ ครับ
นั่นแหละค่ะ แล้วก็ พอ พอคือหนูแบบพยายามทำทุกอย่างแล้วอะน้องเขาไม่ไปหนูก็เลยนึกถึงนึกถึงคำของแม่ขึ้นมา
อืม
มันจะมีแบบบทอยู่บทหนึ่งอะที่แม่เคยบอกหนูมันเป็นบทตวาดป่าหิมพานต์
อืม
แม่เคยบอกว่าถ้ามึงเจอผีหนักๆอะไรเงี้ยมึงลองท่องบทนี้สิ
อืม
เผื่อเผื่อผีมันจะไปอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นหนูก็จำได้นะแต่ว่านะตอนเนี้ยที่ที่เอาเรื่องมาเล่าหนูจำไม่ได้หนูก็เลยไปเสิร์ชหาบทเนี้ยมันท่องว่ายังไง
อืม
มันท่องว่าวาโทโนอะมะมะวาแล้วก็ต้องต่อเสียงท้ายด้วยว่าเฮ้ยเฮ้ยให้แบบดังที่สุด
อืม
เพราะว่าดังยิ่งดังเท่าไหร่อ่ะผีมันก็จะแบบตะเลิดไปไกลเท่านั้น
อืม ๆ ๆ ครับ
อืม นะคะจากนั้นน่ะหนูก็หลุดแล้วทุกอย่างมันก็เงียบตามปกติ
อืม
ด้วยความที่หนูปวดไมเกรนเนาะหนูก็เลยข่มตาแล้วก็หลับไป
อืม
ก็หลังจากนั้นน่ะคือ หนูก็ไม่ได้เจออะไรนะเพราะว่าหนูเรียนเรียนแค่หกเดือนหลังจากที่ท่องบทสวดนั้นไปหนูก็ไม่ได้เจออะไรเกี่ยวกับน้องอีก
อ๋อ อืม
เลยเรื่องมันจะมีประมาณนี้ค่ะพี่เป้
เฮ้ยมันเหมือนกับน้องเขา มาหลอกเลยนะ มาหยอก มาเล่นกับเราเลยอะ ตั้งใจเลยอะ เหมือนตั้งใจให้
น่า
ให้เอ็มเห็นเลยอะอืม
ใช่เหมือนประมาณว่าน้องเขา เขาจับได้หรือเปล่าว่าเราสื่อกับเขาได้แล้วแบบ
อืม
คุยกับเขาเป็นเพื่อนเขาได้อะไรเงี้ยเขาก็คงอยากจะมาคุยมาเล่นด้วย
อือฮึอือ
อันนี้หนูเดา
ๆ ๆ ครับ เฮ้ยน่ากลัวไอ้ช็อตที่มัน โผล่หน้าเข้ามา อยู่ชั้นชั้นชั้นเออตกใจดิ
ตกใจดิพี่เป้ ณตอนนั้นนะโคตรตกใจอ่ะ
แล้วเราจะรู้อยู่แล้วเราจะรู้อยู่แล้วว่า ในห้องอ่ะเราอยู่กับใครเราอยู่แค่คนเดียวเออ แล้วไอ้เสียงแบบเนี้ยมันหืมมันเป็นสิ่งที่คุ้นเคยอะที่น้องเอ็มบอกว่าเขาจะเป็นคนเสียงที่ไม่ค่อยมีหางเสียงอะเออ
ใช่ <laughs>
โหแล้วมันจะ
ใช่ค่ะ
จะมีใครล่ะนอกจากเขาอะ เฮ้ยน่ากลัวว่ะเอ็มแล้ว เออ พี่ พี่จะถามเอ็มว่าหมายถึงว่าเอ็ม เอ็มจะหยุดเล่าเรื่องผีเลยเหรอหรือยังไง
ใช่ตัดสินใจแล้วพี่เป้ว่าไม่เล่าแล้วดีกว่า
อืมเนาะ แต่เสียดายอะนะเอ็มนะคือ บางที บางทีมันอาจจะถึงจุดจุดที่เรา ไม่อยากเล่าหรือมันมีอะไรบางอย่างที่ให้ให้ให้เราเฮ้ย ไม่รู้สึกที่จะเล่าต่อไปแล้ว มันก็เหมือนเหมือนเหมือนพี่อยู่ช่วงหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ย มัน ไม่ค่อยอยากจะเล่าเรื่องผีแล้วอยากจะเงียบๆไปอะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันมีจุดหนึ่งที่มันมีก็มีไฟขึ้นมาเอางี้ดีกว่าเอ็ม เอ็มอย่าบอกเอ็มอย่าเพิ่งบอกว่าพี่อยากเอ็มอย่าเพิ่งบอกกับพี่ว่าอย่าหยุดเล่าเดี๋ยวให้เอ็ม ให้หยุดพักไปก่อนพักผ่อนไปก่อนสักพักหนึ่ง
พูดเหมือนพี่เอเลยพี่เอก็พูดแบบเนี้ย
เออ ใช่แล้วก็วันหนึ่งถ้าเอ็มคิดว่าเฮ้ย มีไฟกลับมาแล้วอยากเอออยากจะมาแชร์อย่าอย่าคิดว่า เป็นการเล่าเรื่องผีดีกว่าให้คิดว่าเป็นเป็นแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆเราฟังดีกว่าเรื่องบางเรื่องมันอาจจะมีอุทาหรณ์หรือ อะไรบางอย่างที่มันแอบแฝงอยู่ในเรื่องเนื้อเรื่องอ่ะให้เรากลับมา เอาไปใช้เอาไปคิดแล้วก็เอาไปเป็นแบบอย่างได้เอ็มอืมเป็นอุทาหรณ์ให้ อะไรอย่างเงี้ย อืม เอาเป็นว่าเอ็มลองลองลอง
ค่ะพี่
ลองกลับไปพักก่อนแล้วก็อะไรให้มันดีขึ้นแล้วก็ พร้อมเมื่อไหร่ค่อยกลับมาเล่า เนาะ
หนูกลัวกลับไปเล่าแล้วเจอแบบเดิมๆอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมถ้าเจอแล้วก็ทำบุญเอ็มทำบุญให้เขา กรวดน้ำให้
หนูเป็นคนบาปพี่เป้
เฮ้ย เออทุกคนก็ไม่ได้เป็นคนดีนะเอ็มทุกคนก็ต้องมีมีบาดแผลติดตัวมาทุกคนแหละแล้วแต่ใครที่ จะหยุดเท่านั้นพอเท่านั้นหรือจะทำต่อก็แล้วแต่คนในวันนั้น ได้เอ็มรู้สึกว่า วันนี้จบท้ายด้วยรู้สึกมันจะเศร้าๆยังไงไม่รู้เนาะ เฮ้ยเป็นไงตุ๊กตารางวัลที่พี่เอ้ยที่พี่ส่งไปให้ที่ได้รางวัลน่ารักมา
ไม่ชอบไม่ชอบ โดนยึดไปแล้วค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะใครยึดไปอ่ะ
ลูกสาวลูกสาวเห็นปุ๊บโอ้ยน่ารักชมแม่ขอขอยึดนอนกอดอยู่เนี่ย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 จะดูไหมจะถ่ายรูปให้ดู
อ๋อ ใครที่ยังไม่รู้ก็คือเอ่อเมื่อเมื่อสองสัปสองสามสัปดาห์ที่แล้วเรามีกิจกรรมเล่นเกมกันนะฮะก็คือ เล่นใครที่เข้ามาในห้องแชทของ YouTube เนี่ยเป็นคนแรกมาทักทายนะฮะ สามครั้งแล้วก็จะรับตุ๊กตามาเวลครับเป็นเป็นตุ๊กตาไอ้แมงมุมไป น้องเอ็มก็ เป็นคนที่ได้รางวัลนั้นไปคือเข้ามาเข้ามาไวมากไม่รู้ใช้เน็ตอะไรนะฮะ เข้ามาก่อนเพื่อนเลย
<laughs>
สามครั้งนะครับ
สามบีบี
แล้วก็ กิจกรรมที่เราเล่นกันต่อก็คือเป็นคำถามจากนักเล่าเนี่ยฮะแล้วก็เอาคำตอบในในนั้นมาทายกัน แล้วก็แจกสติกเกอร์ไลน์นะครับเดี๋ยว อาทิตย์หน้าหน้ากิจกรรมตรงนี้ก็จะกลับมาอีกเหมือนเหมือนเดิมมามีน้องๆหลายคนแล้วก็พี่ปงพี่ปาก็ถามหาเหมือนกันนะฮะ ได้น้องเอ็มเรียกร้องครับ
เรียกร้องเรียกร้อง
แล้วก็ใครนะฮะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวรบกวนเอ็มเท่านี้ดีกว่าเนาะเอ็มพรุ่งนี้ทำงานหรือเปล่าหรือไปไหนหรือเปล่า
พรุ่งไม่ไปไหนค่ะทำงานบ้านค่ะ
หรือ พักผ่อนทำการบ้านให้ลูกเหรอ
ทำงานบ้านงานบ้าน
อ๋อทำงานบ้าน <laughs> โอเคได้เอ็มงั้นพี่รบกวนเอ็มเท่านี้ดีกว่านะ นะ เดี๋ยว
โอเคค่ะพี่เป้ขอบคุณมากนะคะ
มีอะไร มีอะไรกันเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันหลังไมค์เนาะ
โอเคค่ะพี่
ครับขอบคุณมากครับเอ็มสุดท้ายนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยเนาะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเช่นกันค่ะพี่สวัสดีค่ะ